นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ก็นึกถึงเรา ท่านรู้ว่าเรานึกถึงท่านกี่รอบกี่ครั้งหลวงปู่รู้นะ แต่เราจะไม่ได้นับหรอก เราลืม เดี๋ยววันหมด ลมหายใจเจอท่านนะท่านรู้ว่าเรานึกถึงท่านกี่ครั้งแต่เราจำไม่ได้ เราท่องนะโมพุทธยามากี่จบ ท่านรู้เราท่องไตรสาคมมากี่รอบท่านรู้ นึกถึงท่านมากี่ครั้งท่านก็รู้แต่เราจำไม่ได้ พอไปเจอท่านจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ต้องหัดว่ายน้ำก่อนแพแตกนั่นแหละ เวลาแพแตกจะได้ว่ายขึ้นฝั่งได้ต้องซ้อมไว้ให้ดีๆเลย มีโอกาสมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ณขณะนี้เนี่ย ทำซะโลกมันไม่แน่นอน โรคภัยไข้เจ็บสงคราม ที่แน่ๆเลยไม่ต้องรอสงครามหรอก โรคภัยไข้เจ็บมันก็มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วบริหารร่างกายไม่ดีมันก็ป่วยก็ไข้ ร้อนหน่อยก็ป่วยหนาวหน่อยก็ป่วยฝนตกก็ป่วย เชื้อโรคมันก็มีอยู่ทั้งในตัวเราแล้วก็รอบๆนั่นแหละมีทุกที่หนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอก เขาให้อัตภาพมาก็ ไม่เกินร้อยปีหรอกสี่หมื่นวันอะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นทำ วันเวลาที่เหลือให้เป็นประโยชน์ถ้าคิดได้ดังนี้นะ จะไม่ขี้เกียจทำ